และในวันนี้นะคะหลายๆหน่วยงานก็ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ที่เทศบาลตำบลหนองไผ่นายสมพงษ์พรหมวิเศษนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่เปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมซึ่งเทศบาลตำบลหนองไผ่ร่วมกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ได้พร้อมใจกันจัดขึ้นเพื่อแสดงพลังและความสามัคคีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยเทศบาลตำบลหนองไผ่ได้น้อมนำพระราชกรณียกิจต่างๆมากำหนดแนวทางบริหารงานราชการเพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้พร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดีแด่พ่อของแผ่นดินเพื่อยกย่องเชิดชูพระคุณพ่อที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระสกนิกรชาวไทย